สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับเรายังมีเรื่องราวเกี่ยวกับทองคำมาฝากกันนะครับคลิปนี้อยู่ในซีรีส์ของ Gold Talk นะครับคุยทุกเรื่องที่เกี่ยวกับทองคำนะครับในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาตลาดทองคำเองมีเรื่องน่าสนใจหลายเรื่องนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคาทองคำที่ยังปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงจนใกล้จะแตะ สองพันเจ็ดร้อย ดอลลาร์นะครับก็เป็นเรื่องที่สนใจของนักลงทุนนะครับแต่เรื่องที่ปัญหาเกิดจากการซื้อขายทองคำออนไลน์ก็เป็นเรื่องที่ประชาชนให้ความสนใจอย่างมากไม่แพ้กันเลยนะครับเพราะปัจจุบันพฤติกรรมของผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนไปทำให้ผู้ประกอบการทองคำได้หันลงมาทำตลาดออนไลน์กันมากขึ้นนะครับและยิ่งในช่วงที่ราคาทองคำได้พุ่งสูงขึ้นมากเนี่ยก็อาจจะมีกลุ่มมิจฉาชีพแฝงตัวเข้ามาหลอกลวงผู้บริโภคได้นะครับดังนั้นผู้บริโภคก็ต้องใช้ความระวังในการซื้อขายทองคำผ่านทางออนไลน์มากขึ้นเช่นกันนะครับแต่ประเด็นการค้าทองออนไลน์ที่พูดถึงกันอย่างมากในสังคมขณะนี้เองทาง Gold Talk เองคงจะไม่วิพากษ์วิจารณ์เพิ่มเติมนะครับคงให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการไปตามกฎหมายแต่สิ่งที่น่าสนใจมากกว่าก็คือหลังจากนี้จะมีการควบคุมอย่างไรเพื่อไม่ให้ปัญหานี้เกิดขึ้นอีกนะครับซึ่งสมาคมค้าทองคำเองก็เป็นอีกหนึ่งองค์กรสำคัญที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจค้าทองคำในประเทศไทยนะครับที่ต้องเข้ามามีบทบาทในการจัดการปัญหาต่างๆเพื่อให้การค้าทองคำในประเทศเนี่ยได้มีมาตรฐานที่สูงขึ้นนะครับซึ่ง Gold Talk วันนี้จะพูดคุยกับทางคุณธีรเดช สินธพเรืองชัยนะครับเลขาธิการสมาคมค้าทองคำมาพูดคุยกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะครับและมองว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นวิกฤตหรือว่าเป็นโอกาสกันแน่นะครับในการพัฒนาการค้าทองคำในประเทศไทยและก็สมาคมจะมีบทบาทหรือว่าแผนงานในการยกระดับการค้าทองคำในอนาคตอย่างไรบ้างนะพูดคุยกับทางคุณธีรเดชเลยครับสวัสดีครับคุณธีรเดชครับ
ครับ
เออในสมาคมค้าทองคำในฐานะผู้ดูแลบรรดาผู้ค้าทองด้วยกันเราจะมีมาตรการในการแก้ปัญหาและควบคุมปัญหาต่างๆหลังจากนี้ยังไงบ้างครับ
คือจากที่เป็นข่าวมานะครับ ซึ่งในการซื้อขายทองคำซึ่งเขาซื้อขายออนไลน์นะครับ
อืม
เข้าใจว่าคราวนี้เขาไลฟ์สดนะครับ พอจากไลฟ์สดหรือต่างๆ หรือในการซื้อขายออนไลน์เนี่ย ปกตินะครับ ในการซื้อขายทองคำเราเนี่ย จะเป็นการซื้อขายจากหน้าร้านโดยทั่วใหญ่ส่วนอดีตนะครับ
อืม
ก็มีการซื้อขายหน้าร้าน ซึ่งในการหน้าขายหน้าร้านแล้วเนี่ย มันจะมีการ เอ่อแสดงราคา
ครับ
นะครับไม่ค่ากำเนิดนะครับ หรือว่าในเรื่องของน้ำหนัก ซึ่งร้านทองส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในกฎหมายของสคบ
อืม
นะครับก็คือกฎหมายว่าด้วยฉลากนะครับ
อือฮึ
ในกฎหมายว่าด้วยฉลากเนี่ยก็จะมีการการกำหนดเลยว่าในกฎหมายฉลากจะมีอะไรบ้าง
ครับ
นะครับจะเป็นราคารับซื้อเข้าขายออกของทองคำแท่ง ราคาขายออกของทองรูปพรรณค่ากำเนิดน้ำ
อืม
นะครับ แล้วเวลาการซื้อขายพบหน้าเนี่ย ก็คือในซื้อที่ร้านปุ๊บก็จะมีการชั่งน้ำหนักให้เห็น
อือฮึ
นะครับซึ่งในส่วนใหญ่ที่เป็นข่าวต่างๆ มันเป็นการซื้อขายออนไลน์นะครับ
ครับ
มันจะเป็นในเรื่องของการ ผมเข้าใจว่าในลูกค้าที่ซื้อเนี่ยนะครับเพราะลูกค้ามีความเชื่อมั่น
อืม ครับ
กับคนขายนะครับหรือกับ
อืม
กับเอ่อเพจอะไรต่างๆเนี่ยที่ที่เขาเชื่อมั่นเขาก็เลยซื้อความเชื่อมั่น
อือฮึ ครับ
แต่ในแง่ของของคนขายนะครับก็ควรจะต้องแสดงนะครับในอนาคตควรจะต้องแสดงเรื่องของน้ำหนักเรื่องของราคานะครับเรื่องของราคารับซื้อคืนต่างๆนะครับซึ่งถ้า
อืม
ของทางสมาคมนะครับซึ่งกฎหมายในการซื้อขายออนไลน์เนี่ยซึ่งมันยังมันยังมันยังไม่ชัดเจน
อืม ๆ
อาจจะต้องไปมีการนะครับอาจจะต้องมีการไปปรึกขอคำปรึกษา นะครับกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเช่นอาจจะ
อืม
ปบนะครับเพราะซึ่งในการขายออนไลน์ต่างๆเนี่ย การจะขายออนไลน์ได้หรือการซื้อขายได้เนี่ยมันอาจจะต้องไปจดจดเอ่อเขาเรียกจดเอ่อจดทะเบียน
ครับ
ขึ้นกับธุรกิจแบบตรงนะครับกับทางปคบ
อา
ซึ่งในรายละเอียดเนี้ยเราอาจจะต้องไปปรึกษาทางทางหน่วยงานภาครัฐนะครับทางซื้อ
อืม
บอกว่าเอ๊ะ เราควรจะต้องมีอะไรบ้างหนึ่ง สอง สาม สี่เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับผู้บริโภค
อือฮึ
นะครับ
อืม อือฮึแต่ว่า
ครับ
แต่ว่าเราก็ปะ เราก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับคุณธีรเดชว่าปัจจุบันเอง เอ่อ พอพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปอะไรไป การเติบโตของออนไลน์เองก็ค่อนข้างจะเยอะ คือร้านค้าทองที่ ที่ขายทองแบบสุจริตจริงๆ ก็ลงมาทำตลาดออนไลน์กันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเหมือนกัน ถูกไหมครับ ตรงนี้เองจะทำให้เขาได้รับผลกระทบด้วยเปล่าครับ
ใช่ครับจริงครับ ผมว่าจริงๆนะครับในการซื้อขายทองนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านหรือซื้อขายออนไลน์นะครับสำคัญมันอยู่ที่ความเชื่อมั่นนะครับของลูกค้านะว่าลูกค้าเชื่อมั่นกับร้านใดซึ่งในปกติต้องบอกเลยว่าร้านทองทั่วๆไปนะครับซึ่งปัจจุบันขายหน้าร้านแล้วยังมีขายออนไลน์เนี่ยต้องมั่นใจว่าบางร้านเนี่ยทำการซื้อขายสุจริตนะครับอันนี้เขาซื้อขายในมันเป็นช่องทางหนึ่ง
อือฮึ อืม อืม
นะเป็น channel หนึ่งที่เขาจะทำการซื้อขาย เพราะเนื่องจากเรามองนะว่าจากโควิดที่ผ่านมานะครับมันทำให้การการซื้อขายหน้าร้านอ่ะมันมันมันเปลี่ยนพฤติกรรมผู้บริโภคไป
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราเราจะต้องมั่นใจว่าบางในบางร้านนะครับจะมีการซื้อขายสุจริตมีอยู่
อือฮึ
นะครับว่าการซื้อขายจริงนะครับแต่ที่ปกติตอนนี้เนี่ยผมเข้าใจว่าบางทีเนี่ยนะครับที่บางทีเขาโฆษณาชวนเชื่อ นะครับ
อืม
โฆษณาชวนเชื่อว่าเอ๊ะราคาทองสมมติราคาทองบาทหนึ่งสี่หมื่นสองพันบาทสี่หมื่นห้าร้อยบาทนะตอนนี้นะครับแต่เขาบอกว่าในนี้มันเป็นราคาโปรโมชั่นเหลือสามห้า
ครับ อืมๆ อืม
หรือ หรือสองหมื่นแปดสมมติอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
เนี้ยเราต้องเราเราเราทางผู้บริโภคต้องต้องสังเกตนิดนึงแล้วว่าอันเนี้ยมันไม่น่าจะเป็นไปได้เพราะในเมื่อราคาตลาดทองตลาดโลกนะครับ
อืม อืม
ราคามันเท่ากันหมดเพราะเหมือนไทยเราเนี่ยเราก็อิงจากราคาตลาดโลก
อืม
ต้องบอกได้เลยว่ามันไม่มีการขายขาดทุนนะครับเพราะเนื่องจากว่าคุณตอนนี้ทองคำในประเทศไทยเราเนี่ย
อือฮึ อืม
เรามีทั้งหมด เจ็ดพัน แห่งคุณสามารถนำทองคำหนึ่งที่นะครับไปขายกับร้านร้านใดๆนะครับก็ได้
ครับ
ซึ่งในร้านใดๆต่างๆเนี่ยเขารับคืนคุณเนี่ยถ้าเป็นของร้านตัวเองเนี่ยตามสคบนะครับ
อืม ครับ
จะรับไม่ต่ำกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคารับคืนทองคำแท่ง
อือฮึ
ซึ่งถ้าเกิดเขาขายถูกกว่าในราคาที่เราไปขายได้เนี่ยอันเนี้ยผู้บริโภคก็ต้องก็ต้องใช้ใช้
เอะใจ
วิจารณญาณละว่าเอ๊ะมันเป็นไปมันเป็นไปได้ไหม
อือฮึ
นะครับซึ่งโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นพวกร้านที่หลอกลวงเนี่ยจะเป็นในแนวประมาณนี้ครับค่อนข้างเยอะนะครับส่วนร้านที่เขาซื้อขายบริสุทธิ์นะครับในในสุจริตนะครับซึ่งเขาอาจจะมีติดราคาทองรับคืนซื้อคืนได้นะครับซื้อ
อือฮึ ๆ อือฮึ
ซื้อเข้าขายออกเพราะฉะนั้นเวลาเขาขายติดแล้วเนี่ยเขาก็จะมีบวกค่ากำเนิดนะครับหรือค่าค่าแรง
อืม อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้บริโภคเนี่ยสามารถเช็คนะครับได้จากสมาคมค้าทองคำว่าในราคาวันนี้เรามีประกาศราคาทองเนี่ยเท่าไหร่
อืม อือฮึ
แล้วบวกสมมติบวกค่ากำเนิดไปในราคาที่ปัจจุบันมันอยู่ที่ค่าแรงแล้วแต่รายอาจจะ
อือฮึ
ร้อยแปดร้อยพันหนึ่งหรือพันกว่าๆอันนี้มันอยู่ในที่ค่ากำเนิดที่เป็น standard นะ
อืม ๆ
อันนี้ที่รับได้เพราะฉะนั้น
อือฮึ
พวกตอนนี้การจะซื้อทองนะครับอะไรต่างๆก็อาจจะต้องดูในการเรื่องของอ้างอิงของราคาทองประจำวัน นะครับที่ซึ่งซึ่งเรามีประกาศอยู่ทางสมาคมค้าทองคำมีประกาศอยู่นะครับทุกวัน
อือฮึ ครับ
นะครับตามหน้าเว็บไซต์หรือตามช่องทางอื่นๆที่เรามีอยู่
มัน มัน มันจะมีบาง ก็บางคนบอก เอ๊ะ ทำไมเราไปขายร้านทองได้อีกราคาหนึ่ง ไปขายอีกร้าน อีกร้านหนึ่งได้ราคาหนึ่ง หมายความว่า คือถ้าเกิดเราซื้อร้านเอ ถ้าเกิดขายร้านเอ ก็คือหักไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับ
ใช่ครับของราคา
แต่ถ้าแต่ถ้าเกิด ถ้าเกิดเราซื้อร้านเอไปขายร้านบี โอกาสจะถูกหักมากกว่านี้มีไหมครับ หรือว่ายังไงก็ไม่เกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน
เออถามว่ามีโอกาสถูกหักมากกว่านี้ไหมมีโอกาสถูกหักนะครับแต่ว่าสำคัญอยู่ที่ว่าเนื่องจากราคาทองปัจจุบันต้องบอกนะครับทองปัจจุบัน
ครับ อืม
มันขึ้นลงค่อนข้างไวนะครับเนื่องลงค่อนข้างไวเนื่องจากราคาตลาดโลกค่อนข้างผันผวน
ครับ
นะครับโดยส่วนใหญ่นะครับเขาจะรับซื้อคืนถ้าเป็นร้านทองทั่วไปนะครับจะรับซื้อของตัวเองก่อน
อืม
นะครับถ้ายิ่งยิ่งในช่วง peak time ต่างๆเพราะว่าเนื่องจากเขาต้องคือลูกค้าเนี่ยบริการเราเขาบริการลูกค้าไปแล้วเขาก็ต้องรับคืนของลูกค้าในราคาที่ตัวเองเอ่อรับคืนมาตามประกาศราคาร้านส่วน
ครับ อืม
อื่นนะครับที่ผมเข้าใจมานะร้านอื่นส่วนเวลามาเปลี่ยนทองมาอะไรเนี่ยผมว่าเข้าใจว่าแต่ละร้านเนี่ยน่าจะรับเท่ากันใกล้เคียงกันนะครับของร้าน
อือฮึ อืม ๆ ๆครับ
แต่ถ้าเป็นของร้านอื่นมาเนี่ยบางทีช่วงนี้ที่บอกว่าราคาทองมันค่อนข้างเหวี่ยง
อา เข้าใจครับ
ต่างๆเขาอาจจะเผื่อนะครับเผื่อในเรื่องของของราคาทองที่เวลา
อืม
วันนี้รับมาแล้วเกิดพรุ่งนี้ลงไปบาทละสองร้อย ห้าร้อยเขาอาจจะรับเผื่อเผื่อในเรื่องของของราคาส่วนต่างของการราคาทองของไอของราคาทองที่
อืม
นะครับแต่ถ้าแนะนำนะครับสมมติซื้อร้านไหนนะครับตอนนี้เนี่ยยิ่งซื้อร้านไหนก็ควรจะคืนร้านนั้น
ครับ
นะครับเพราะเขาจะจำละจำตาสินค้าตัวเองได้นะครับ
อืม ครับ อือฮึ
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยผู้บริโภคเนี่ยส่วนใหญ่ผมว่าเข้าใจว่าถ้าซื้อเนี่ยก็จะซื้อใกล้บ้านใกล้บ้านใกล้เรือนเคียง
อื
หรือแถวๆบ้านเพราะว่ามันเกิดจากความเชื่อมั่นและเชื่อใจกัน
อๆ ๆ
นะครับ
อือฮึ
ของร้านทอง
ครับ
และส่วนใหญ่ร้านทองที่ที่ตั้งมาเนี่ยครับก็ส่วนใหญ่จะมีร้านทองที่เป็นหลักแหล่งตั้งอยู่นะครับ
อืม
เจ็ดแปดพันแห่งนะครับกระจายอยู่อยู่ตามตามตามสถานที่ต่าง
อือฮึ แล้วก็เราก็สามารถตรวจสอบได้นะถ้าเกิดเป็นสมาชิกของสมาคมค้าทองคำหรือเปล่าอะไรงี้ก็สามารถตรวจสอบได้ใช่ไหมครับ
อันนี้ตรวจสอบได้ครับจริงๆจะเป็นสมาชิกหรือไม่เป็นสมาชิกส่วนใหญ่นะครับร้านทองคำนะครับจะจะเอ่อเดินโดนควบคุมนะครับหรือโดยโดยในในแง่ของกฎหมายครับโดยเรื่องของสคบ
อือฮึ
ครับทั้งหมดนะครับจะเป็นในเรื่องของเอ่อว่าด้วยฉลากเพราะฉะนั้นร้านทองต้องปฏิบัติตามกฎหมายว่าด้วยฉลากซึ่งอาจจะต้องแสดง แสดงราคาแสดงต่างๆในตามของกฎหมายนะครับและหนึ่งในนั้นก็คือแสดงราคารับคืน
อืมอือฮึ
ครับว่า ขายคุณขายไปราคาเท่าไหร่รับคืนเนี่ยต่อหนึ่งบาทควรจะเท่าไหร่ ถ้า
อือฮึ
ไม่ตรงตามตามจำนวนบาทเราก็หารเป็นจำนวนกรัมแล้วใช้มาคูณคูณเอาคูณจำนวนกรัมลงนะครับ
อืมอืมก็คือหลังจากนี้สมาคมก็จะเข้าพูดพูดคุยกับสคบถูกไหมครับถึงเรื่องของ
ครับ
เอ่อการขั้นขั้นตอนการทำทองออนไลน์ต้องต้องต้องทำยังไงอะไร
เออสมาคมครับอาจจะนำเรื่องอันนี้นะครับเข้าไปปรึกษาทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสคบนะครับหรือ
ครับ อืม
หน่วยงานอื่นๆนะครับที่ว่าเราสามารถที่จะทำยังไงให้ให้เอ่อให้ผู้บริโภคได้รับรู้นะครับและผู้บริโภคก็สามารถที่จะตัดสินใจได้ว่าเออจะซื้อทองอย่างไรนะครับที่ว่าจะไม่จะเป็นช่องทางออฟไลน์นะครับคือทางหน้า
ครับ อืม
เลยหรือทางออนไลน์นะครับควรจะต้องมี
อะฮะ
ในจุดจุดหลักนะครับมันควรจะต้องมีการแสดงราคารับคืน
อือฮึ
นะเพื่อให้ผู้บริโภคทราบว่าเอ๊ะเขาซื้อราคาทองไปเท่านี้เนี่ยในจำ
อืม
ควรจะได้ราคารับคืนเท่าไหร่
อือฮึ มเพราะมันมีอีกประเด็นหนึ่งอะครับคุณธีรเดชที่น่าสนใจคือเรื่องของการออมทองซึ่งตอนนี้เองเราก็เห็นว่าเอ่อมันมีการทำกันเยอะมากตรงนี้เองจะควบคุมอะไรยังไงดีครับหรือจะมีการวางกฎระเบียบอะไรยังไงหรือเปล่าครับตรงนี้
อันนี้ครับก็เป็นอีกอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่เราอาจจะเข้าไปปรึกษาทางสคบในเรื่องของด้านสัญญา นะครับเพราะการออมทองมันจะมีการเรื่องของสัญญาต่างๆนะครับที่ว่าในเรื่องของการสะสมทองในการซื้อขายทอง
อือฮึ
นะครับออมทองเนี่ยจริงๆคือการ ถ้านิยามของออมทองนะครับก็คือการที่เราไปซื้อทองนะครับ
อืม
ทองแล้วเก็บเอาไว้ถูกไหมครับแต่ในปัจจุบันเนี่ยราคาทองมันค่อนข้างสูง
อือฮึ
ในคนที่มีเงินนะครับมีรายได้นะครับที่
อืม
รายได้ที่ที่ไม่ที่ที่น้อยอยู่
ไม่เยอะอืม
นะครับแต่อยากจะซื้อทองคำเก็บสะสม
อือฮึ
นะครับบางที่ตอนนี้บางร้านทองบางแห่งก็อาจจะเปิดโอกาสให้การออมทองแต่ก็ว่านำเงินไปไปฝากไว้แล้วแปลงเป็นทอง
ครับ อืม
แต่พอแปลงเป็นทองปุ๊บก็คือการสะคือการซื้อทอง แล้วก็
อืม
แล้วแล้วก็ฝากเป็นทองเอาไว้แต่ว่าทองเนี่ยสมมติว่าสมมติเออสมมติเราหนึ่งพันบาท
ครับ
ในจำนวนทองเนี่ยหนึ่งพันบาทมันอาจจะไปได้ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์สมมตินะครับศูนย์จุดศูนย์ห้าสมมติอ่าก็จะฝากเป็นจำนวนทองไว้เท่านี้
อืม ครับ
เมื่อครบกำหนดนะครับที่ร้านทองมีทองคำที่จะสามารถ เอ่อซื้อได้
อืม
ที่จะที่ได้รับไปได้นะครับเช่นสมมติหนึ่งกรัมสอง
ครับ
สลึงหนึ่งสลึงครบจำนวนกรัมนั้นก็สามารถที่จะถอนหรือเบิกออกไปได้
อืม
นะครับอันนี้เป็นการ
อือฮึ
ออมเป็นการเหมือนกับเป็นการออมออมไปในตัวนะครับ
อือฮึ ๆ
ซึ่งซึ่งในตรงนี้มันก็จะมีในเรื่องของสัญญาต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในในแง่ตอนนี้นะครับเราอาจจะต้องเข้าไปปรึกษาหารือกับทางทางทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับว่าสัญญาในการการทำตรงนี้นะครับว่าจะให้ร้านทองปฏิบัติได้อย่างไร
อืม อืม
นะครับ
เออ ผมถามนิดหนึ่ง มันจะมีวิธีการดูง่าย ๆ ไหมประชาชนว่า เอ๊ะ ทองนี่คือทองจริงหรือทองปลอม มันจะมีวิธีการดูง่าย ๆ บ้างไหมครับ?
วิธีการดูง่ายๆปัจจุบันนะครับทอง
อืม
ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าประชาชนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะดูในเรื่องของน้ำหนักก่อน
อืม
นะครับในเรื่องของน้ำหนักว่าน้ำหนักทองเนี่ยน้ำหนักทองเท่าไหร่ซึ่งในประเทศเราเนี่ยในประเทศไทยเราส่วนใหญ่เราจะขายอิงตามน้ำหนักที่เป็นจำนวนหนึ่งบาท
อือฮึ
เราเราพูดถึงทั่วๆไปนะครับตอนนี้คือหนึ่งบาทหนึ่งบาทหนึ่งสลึงสองสลึงหนึ่งบาทนะครับ
อือฮึ
สลึงหนึ่งกรัม
อือฮึ
นะครับเพราะส่วนใหญ่ตรงนี้เนี่ยในเรื่องของการทำน้ำหนักเนี่ยถ้าคุณซื้อกับร้านทองนะครับร้านทอง
อือฮึ
ว่าผมผมว่ามั่นใจได้เลยนะครับว่าอันนี้มันเป็นทองคำแท้แน่นอน
อืม
ครับแต่อย่าไปซื้อกับเอ่อบางทีที่เป็นแบบเอ่อออนไลน์ต่างๆที่บางทีเราก็ต้องมองว่าเอ๊ะมันเขาไม่ได้เป็นร้านทองนะครับนะเขาบอก
อืม
ทองขายราคาถูกนะครับหรือว่า
อันนี้อันนี้อันนี้ อันนี้ก็คือตั้งข้อสังเกตไว้ก่อนเลย ถ้าเกิดถูกกว่าราคาประกาศ
เพราะถูกกว่าราคาท้องตลาดอันนี้ต้องต้องพึงระวังหรือพึง
อืม
นะครับว่ามันอาจจะเป็นทองจริงก็ได้อันนี้อันนี้เราก็ต้องต้องต้องดูเหตุผลก่อนนะครับแต่ว่าในอันดับแรกบอกถ้ามันถูกกว่าราคาท้องตลาดแล้วเนี่ยมันมันต้องคอยต้องพึงระวังนิดนึงครับพึงสังเกตว่ามันใช่มันใช่ทองไหม
อือฮึ
นะครับเพราะราคาทองคำเนี่ยมันเท่าราคาตลาดโลกเนี่ยมันราคาพอๆกันซึ่งเมืองไทยที่บอกไปแล้วว่าราคาทองคำเนี่ยเราใช้ราคาตลาดโลกมาคำนวณกับราคาค่าเงินบาท
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยราคาทองคำไทยเรากับตลาดโลกเนี่ยไม่ได้หนีกันเท่าไหร่
อืม
ต่างจะแตกต่างกันไม่มากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาไม่บอกมีราคาขายราคาทองคำที่ถูกมากๆนะครับอันนี้อันนี้เราก็ต้องเอ่อพึงระวังแล้วว่าเอ๊ะมันมันใช่ทองหรือเปล่าหรือ
อือฮึ อือฮึ
หรืออย่างหนึ่งคือเรื่องของน้ำหนักนะครับเขาบอกราคา
อืม
สี่หมื่น บาทสมมติสมมติสี่หมื่นหนึ่งพัน บาทสมมติราคาทองทองวันนี้นะครับ
อือฮึ
แต่เขาบอกว่าราคาชิ้นนี้ขาย สองหมื่น บาทอันนี้ถ้าเกิดผู้บริโภคก็ต้องอาจจะต้องถามเพราะว่าไอ้ถามคนที่ขายว่าไอ้ สองหมื่น บาทเนี่ยน้ำหนักทองเท่าไหร่
อือ ๆๆ
นะครับเพราะบางบางเพราะเดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ในเรื่องของเทคโนโลยีการผลิตทองคำนะครับ
อืม
มันสามารถทำได้โป่งได้ใหญ่เพราะบางทีถ้าผู้บริโภคมองมองด้วยตาเปล่านะครับบางทีอาจจะไม่ทราบว่าน้ำหนักน้ำหนักทองชิ้นนี้หนักเท่าไหร่
อืม
ครับอันนี้อาจจะต้องจะต้องจะต้องถามหนึ่งอันดับแรกก็ต้องถามผู้ขายนะครับว่าชิ้นนี้ต่างๆน้ำหนักมันมันน้ำหนักบริน้ำหนักเท่าไหร่นะครับก็ปริมาณความบริสุทธิ์เท่าไหร่ค่าแรงเท่าไหร่และทองเท่าไหร่นะครับอันนี้อาจต้องสอบถามใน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 ผู้ขาย
อืม อืม อือฮึ อืม ต้องชัดเจนใช่ไหมครับ
นะ
เรื่องพวกนี้
ชัดเจนอันนี้ต้องชัดเจนครับ
อือฮึ
ครับ
มอง สมาคมมองสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ย สถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นวิกฤตหรือโอกาสครับ กับการค้าทองคำในประเทศไทย
ผมว่าจริงๆตอนนี้มันเป็นมันก็เป็นทั้งสองอย่างนะครับเพราะว่าในเรื่อง
อืม
ของ ของเกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นมานะครับมันทำให้เตือนผู้บริโภคได้นะครับว่าการจะซื้อทองอะไรต่างๆเนี่ยคุณอาจจะต้องสอบถามนะครับให้ดีก่อน
อืม
นะครับว่าว่าในสินค้าที่คุณซื้อเนี่ยเป็นทองคำเนี่ยนะครับมันเป็นมูลค่าราคาบาท
อืม อืม
มันมันเขาเรียกมันสมเหตุสมผลกับน้ำหนักทองที่คุณได้ไปไหม
ครับ
นะครับอันนี้อันอันนี้อันนี้อันนี้เป็นเป็นเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะเพราะว่าซึ่งเนื่องจากว่าประเทศบ้านเรานะครับในเมืองไทยเราเนี่ยมีการประกาศราคาทองคำนะครับโดยสมาคมค้าทองคำนะครับทุกวัน
อืม
ต้องบอกว่ามันสามารถอ้างอิงได้นะครับในเรื่องของราคาทองคำ
อืม
นะครับ
ครับ
บ้านอื่นๆที่เขาไม่อาจจะมีประกาศบ้างหรืออาจจะมี ซึ่งราคาเขาจะอาจจะไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้เรียลไทม์แบบเราเราต้องบอกเลยว่าราคาทองคำบ้านเราเนี่ยในสมาคมประกาศนะครับค่อนข้างจะสมเหตุสมผลกับราคาตลาดโลก
ครับ
มองนะครับ
อือฮึ
ครับเพราะเนื่องจากปัจจุบันราคาตลาดโลกเนี่ยค่อนข้างเหวี่ยงแรงนะครับ
อืม อือฮึ
แต่สมาคมนะครับก็ยังมีประกาศราคาทองอยู่นะครับซึ่งมัน
อืม
ตัวอ้างอิง นะครับของราคาทอง ในประเทศใดได้ทั่วประเทศนะครับ
อืม
ซึ่งเราสามารถใช้ตัวนี้เป็นเกณฑ์ นะครับที่จะจะว่าจะคำนวณในเรื่องของราคานะครับที่เราเราเราจะไปซื้อนะครับหรือเราจะไปขายนะครับให้แก่ร้านทอง
อืม
ที่ต่างๆเนี่ยอันนี้อันนี้เราสามารถมาคำนวณเป็นราคาได้นะครับ
อือฮึ ดังนั้นก็คือยังจะด้วยคุมเรื่องของออมทองอะไรต่างๆด้วยนะถูกไหมฮะ
ครับ
ว่าจะต้องมีกฎระเบียบยังไงที่มันชัดเจนหลังจากนี้ถูกต้องไหมครับ
ผมว่าผมว่าในผลิตภัณฑ์ทองคำนะครับตอนนี้
อืม
เอ่อเนื่องจากราคาทองคำค่อนข้างสูง
ครับ
นะครับพอราคาทองคำมันเพิ่มขึ้นมาในในส่วน หลายหลายหลายตัวนะที่ที่มันสูงสูงขึ้นนะครับ
อืม
คนเรื่องเงินเราเล็กลงนะครับในเรื่องของการฝากธนาคารฝากแบงก์นะครับการลงทุนอื่นๆเนี่ยมันก็มันก็หดตัวลง
อืม
นะครับมันในในเรื่องของผลตอบแทนมันน้อยลง
ครับ
ทุกมาสนใจในเรื่องของของการเก็บทองนะครับเรื่องของการออมทองนะครับซึ่งถ้าเกิดคนมีเงินเยอะหน่อยนะครับหรือคนมีรายได้ที่ที่สูงหน่อยเขาก็ซื้อเป็นชิ้นนะครับเป็นเป็นกรอบเป็นกำที่เขาจะซื้อบาทสองบาทสามบาท
อืม อืม ครับ อืม
หรือหนึ่งสลึงไอที่ที่สามารถที่จะซื้อน้ำหนักได้แต่ส่วนคนที่มีรายได้นะครับน้อยนะครับแต่อยากจะอยากจะซื้อทองอะไรต่างๆผมว่าเขาก็อาจจะต้องค่อยค่อยสะสมทอง
ครับ
นะครับ
อืม
อาจจะมีผลิตภัณฑ์บางตัวนะครับที่ออกมาที่เราเรียกออมทองกันนะครับ
อืม
ในการตรงนี้ต่างๆก็ต้องอาจจะต้องเราอาจจะต้องเข้าไปปรึกษานะครับกับทางภาครัฐนะครับว่า
อืม
เอ๊ะทำอย่างไรนะครับให้มันเป็นประโยชน์นะครับแก่ร้านค้าทองคำด้วยแก่ผู้บริโภคด้วยนะครับผู้บริโภคก็ก็จะได้ทราบว่าเออแบบนี้การสะสมเขาเนี่ยเขาสะสมสามารถสะสมได้เป็นเก็บออมนะครับเป็นการเก็บออมได้นะครับ
อืม ครับ อืม โอเค วันนี้ขอบพระคุณมากเลยครับคุณธีรเดชครับ
ครับครับคุณ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ต้องขอบคุณคุณธีรเดช สินธพเรืองชัยเลขาธิการสมาคมค้าทองคำด้วยนะครับที่มาร่วมพูดคุยแบ่งปันข้อมูลและก็มุมมองต่างๆกันในวันนี้นะครับหลังจากนี้เองคงต้องมาดูแล้วครับว่าสมาคมค้าทองคำจะเข้าไปพูดคุยกับทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องถึงเรื่องปัญหาต่างๆอย่างไรบ้างนะครับมันจะเป็นเรื่องของการค้าทองออนไลน์ผู้ค้าจะต้องมีการทำตัวอย่างไรต้องมีกฎระเบียบข้อบังคับอย่างไรผู้บริโภคจะตรวจสอบอย่างไรได้บ้างรวมถึงการออมทองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งภาคธุรกิจการค้าทองที่ได้รับความสนใจอย่างมากในปัจจุบันนะครับอย่างที่คุณธีรเดชบอกครับว่าเมื่อราคาทองสูงขึ้นนะครับการที่ผู้บริโภคจะเข้าไปซื้อทองทีละสลึงสองสลึงหรือว่าทีละบาทสามบาทห้าบาทเป็นเรื่องยากมากขึ้นนะครับเพราะสลึงหนึ่งตอนนี้ก็ตกประมาณหมื่นหนึ่งแล้วนะครับจากเดิมที่สลึงหนึ่งประมาณอ่า สองพันห้าร้อย สามพัน สี่พัน ห้าพัน ตอนนี้ได้ราคาเลยปรับขึ้นมามากทำให้การออมทองก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางในการที่ผู้บริโภคจะสามารถซื้อทองคำได้นะครับแต่ว่ามาตรฐานระเบียบวิธีการเองจะต้องมีการวางอย่างชัดเจนนะครับต้องมาดูว่าหลังจากนี้เองทางสมาคมค้าทองคำจะดำเนินการอย่างไรบ้างแล้วก็อาจจะมีการชี้แจงกันผ่านทางโกเราด้วยนะครับว่าเออสรุปแล้วมันเป็นยังไงผู้บริโภคควรต้องทำอะไรอย่างไรบ้างครับอันนี้คือข้อมูลที่โกเรายกมาฝากกันในวันนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องทางต่างๆให้กับทีมงานด้วยนะครับเดี๋ยว Gold Talk คลิปถัดไปจะพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องของ Fed Watch Tool นะครับเป็นอีกหนึ่ง indicator สำคัญเลยนะครับในช่วงนี้มาดูกันว่า Fed Watch Tool ที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะครับเดี๋ยวจะมีรายละเอียดมาฝากกันนะครับช่วงนี้ต้องลาไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ